เอาเปิดกล้องให้พี่หน่อย หนึ่งสองสามครับ โอเคครับ
น้องอยู่ไหม
ใช่
เราถ่ายต้องสุภาพอย่างเดียวเลย เราถ่ายแบบไม่สุภาพไม่ได้
ได้
เจอเลยครับเจอเลย
ถ้าอาจารย์ไม่สุภาพได้สุภาพแค่ไหนครับ
คือยังไงอาจารย์เหรอ อาจารย์ทำอะไรก็ได้จะอยู่เฉย
เฉย โอ้ยงั้นผมก็ไม่สุภาพคนเดียวมันก็ไม่งาม
ได้อยู่
คือเสื้อเฮียมันเป็นกระสีตึกไปหมด
เราสีสันไง
กลืน
เสื้อเฮียมันเป็นหน่อย
ไม่ดี
ก็ได้หลายรูปแล้วแหละ
ให้
มาเร็วมา
เล่นเยอะไม่ดี
เชิญเลยมาครับ
สายหา
ทีเดียวเลยจะได้ถ่ายทีเดียวเลยมา ถ่ายเลยครับถ่ายเลย
ขนาดว่ากี่รูป
นี่ก็
แต่สวยกี่รูปก็รู้แล้ว
เดี๋ยวเดินไป แต่เมื่อเช้าผมเดินไปดูมารอบแล้วเขากำลังทำใกล้เสร็จแล้วครับอาจารย์
นักการไม้เหรอ
กำลังมาครับ
รอเขาก่อน
ได้ครับ งั้นก็ยังไม่ต้องไปครับอยู่แถวนี้ก่อนครับ
ทีเดียวเลย
ได้ครับอาจารย์
พวกนั้นทำอะไรกันอยู่อาบน้ำเหรอ
ผมปลูกนะอาจารย์ ทองลบ81 บาท เฮ้ยโป๊อยู่ปะเนี่ย
โอ้พี่โอ้ย
มานี่ครับ
นี่คนแรกแต่เช้า
นี่ตื่นแล้วนะ ตื่นแล้วนะเมื่อเช้ายังแบบหน้าแบบว่าเพิ่งออกจากที่นอน
โอ้อาบน้ำ แล้วสิ
แล้วความตั้งใจกับปลุกพี่หมีมาปลุกก่อน เสี้ยววินาทีพอปลุกเสร็จปุ๊บเดินออกไปนะ
มาปลุกก่อนนะดีกว่า
เราไม่เห็นเปรตไม่เห็นนรก
ปาเซียนเก็บของเฮ้ยมีของมีอะไรบ้างเนี่ย
ไม่มีหมดแล้วเกลี้ยงน้ำหมดแล้ว หมดแล้วเนาะ
ที่ไฟต่างๆเวลาเราตายแล้วเรา เห็นกันป๊อกๆกันแมีกลิ่นพลังเหมือนดูเหมือนจะธรรมชาติ มันก็สามารถจะพออนุมานได้ว่ามันน่าจะ อย่างเงี้ย มันน่าจะมีโลก
แล้วของอาจารย์ขึ้นรถนะ
มันพอจะอนุมานได้แต่เราก็คือพระเจ้าไม่ได้จำเป็นต้องสอนให้เราเข้าไป
เขาสวัสดี
ครับสวัสดีแล้วครับ ผมยกมือไหว้เลยครับ
ไอ้ตรงเนี้ยวาง แต่ที่สำคัญคือไอ้เหล็ก
มีอะไรไหมพี่กันลืมเอาดอกกล้วยไม้ไป
ใช่
เพราะว่าถ้าไม่มีเหตุปัจจัยของการนำไปสู่การเกิดคำถามคือแล้วอะไรเป็นเหตุปัจจัยของการเกิด ทำไมเราถึงเกิดมา ทำไมหน้าตาถึงมาแต่ละคนเราทำไมเป็นหญิงเป็นชายจากกัน
ไม่ลืมของนะ
ไม่ลืมครับ
ไปดูห้องของห้องอาจารย์ดีกว่าป่ะ
อันนี้มันจะเริ่มตอบไม่ได้นะถ้าคนที่ไม่เชื่อเรื่องนรกสวรรค์มันก็จะตอบเรื่องนี้ยากแล้วว่าอ้าวแล้วมันต่างกันยังไงแล้วทำไมแต่ละคนเกิดมาตระกูลไม่เหมือนกันทำไมบางคนเกิดมาจนทำไมบางคนเกิดมารวยแสดงว่ามันต้องมีเหตุปัจจัยของคนมีเหตุปัจจัยของที่มันเป็น
ไม่ได้
ไม่ได้ถ้าเป็น
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หน้าตาไม่เหมือนกัน
แล้วอะไรโครโมโซมเป็นตัวกำหนดครอบครัวได้หรือว่าต้องจนต้องจนต้องจนต้องรวยโครโมโซมกำหนดไม่ได้
วันนี้สอนที่ไหนนะ
เนี่ยมันตรรกะมันไม่ได้ไงแต่
วันนี้สอนที่ไหนนะ
หลักความจริงคือทุกอย่าง
วันนี้สอนที่ไหนนะอาจารย์อะ
แต่เหตุ
สุรัตน์ฟาร์ม นี่ห้องอาจารย์อาจารย์นอนนี่นะ นอนเพราะว่านอนเตียงไม่ได้เพราะว่าถือศีลแปดอาจารย์ต้องนอนนี่ พี่ยืมกล้องอ่ะไหนๆพี่เกียจถือว่ะ สุรัตน์ฟาร์มท่ามะกาจ้าไม่ใช่ลาดย่าจ้า นี่อาจารย์นอนนี่ เฮ้ยลืมนี่นะซาลาเปานะ
เราทำอย่างนี้เราจะรู้ได้ไงว่าได้รับ ก็รู้ได้แต่คนวันหนึ่งเรา
มีแก้วกาแฟอาจารย์ มี อาจารย์ลืมแปรงฟันลืมแปรงสีฟัน อ๋อเดี๋ยวต้องมากินข้าว กินข้าวอาจารย์หลังกินข้าวทุกครั้งต้องแปรงฟันทุกครั้ง แปรงอาจารย์เก็บไว้นี่ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวกินข้าวเสร็จต้องมาแปรงฟัน พวกนี้อาจจะต้องเก็บให้หมดเนี่ย ยังไม่ได้ล้างอันนี้ด้วยอันนี้ไปให้อาจารย์กิน พี่กันมาแล้ว พี่กันมาแล้ว โอ้มีคนพิมพ์ภาษาญี่ปุ่นมาด้วยอ่ะ อาริกาโต อาริกาโตอางูไซมัส นี่พี่กันแอดมินกันมาแล้ว
กับข้าวมาส่งยัง
ยังเลยพี่เดี๋ยวไปดูก่อน มีคนพิมพ์ภาษาญี่ปุ่นมาด้วยเห็นไหมเมื่อกี้เนี่ยอาริกาโต อางูไซมัส ใช่เปล่าวะ จีนเหรอ เฮ้ยเป็นเสียงอะไรวะเนี่ย มันเสียงอะไรเนี่ย
อะไรวะ
เดี๋ยวไปดูกับข้าวก่อน พี่ เดี๋ยวผมขอยืมพวกถ้วยชามได้ไหม
เดี๋ยวผมไปบอกที่ดูแล้วว่า
อ๋อได้ได้ได้
ให้เขา
ใส่กระทะ เป็นไงอาหารเช้าที่นี่ ใส่กระทะแบบจุกๆอ่ะ
เมื่อกี้ผมไปบอก
นี่มันเสียงอะไรอ่ะพี่
โรงงานน้ำตาลอ่ะเขาวันนี้เขาลองเครื่อง
อ๋อโรงงานน้ำตาลนะ
ครับเขากะจะเปิดหีบแล้ว
อ๋อ
กะจะเปิด
ป๊าด โรงงานน้ำตาลมาซ่าน ใครจะดูเมื่อกี้มีคนขอดูโอ่ง เขาอยากดูโอ่ง มีคนอยากดูโอ่งเมื่อกี้เดี๋ยวถูให้แล้วกันลืมเอาแป้งมานะดูเลข ดู เบิงเบิงซะ เบิงซะเบิงซะ ทาเบิงเด้อทาเบิงเด้อ คนขอดูมีไหมเลข มือดำเลย ขอดูอะไรไม่ขอดูขอดูโอ่งมาซ่าน สวัสดีครับสวัสดีครับ17 องศา สวัสดีครับป้า
ดีค่ะ
สวัสดีครับทำได้เลยนะ
ป้าเรียกเตรียมทำนะจ้า
ผัด
แต่ที่สั่งทำจ้า
ผักรวมมิตรผัดผักรวมมิตรจ้า
ก็จะ
ผัดผักรวมมิตร
ก็กำลังไปซื้อไก่อยู่ยังไม่มา
อ๋อไปซื้อไก่อยู่เหรอป้า
จ้ะ อยากทำไปเรื่อยๆไง
ได้เลยครับแต่ว่าอาจารย์ตื่นแล้วนะป้าผมขอล้างมือหน่อยได้ไหมครับ
ได้จ้ะ
เมื่อกี้ผมไปถูโอ่งมา
ก็คือเนี่ยเดี๋ยวก็เสร็จแล้วคือเตรียมของไว้หมดแล้ว
ได้เลยครับได้เลยครับป้าทำได้เลย
ก็คนทอดไว้แล้วจ้า
ป้าทำได้เลยนะครับ
เนี่ยทำแล้วจ้ะ
นี่หมูกรอบจากหมูกรอบเดี๋ยวให้เบิ้ง
จ้ะ
ให้ดูหมูกรอบ คะน้าหมูกรอบ
นะก็แล้วก็มีหมูเช้าอยู่นั่นเลย เช้ารู้สึกว่า
อันนี้ไข่เจียวหมูสับอ๋อยังไม่ได้เจียว
ยังค่ะยัง
ยั่วยั่วยั่ว
เดี๋ยวให้ เด็กมาเอา เช้า
ป้าให้ผมช่วยไหม
ไม่ต้องจ้ะ
ไม่ต้องช่วยนะ
ไม่ต้องจ้ะแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เสร็จแล้ว
อ๋อได้ครับป้าบอกเลยสารแหน่
อาจารย์อยู่นี่ อ๋อ ว่าอาจารย์นะ ว่าอาจารย์เราออกมานี่
อ๋อ
ลาดเราเป็น FC เขาอยากถ่ายรูป
ไปถ่ายนู่นไปถ่ายนู่นสิไปถ่ายนู่น
ในโรงแรมนั่นแหละ
รถโล่งมาก รถโล่งมาก เสียงโรงงานจ้ะ เสียงโรงงานโรงงานน้ำตาลเขาบอก มีใครจะถูโอ่งอีกไหมมีใครจะดูโอ่งอีกไหม ฮะ มีใครจะดูโอ่งอีกไหม
เนี่ยไม่ใช่ว่าเบียร์ไม่เบียดเบียนตนเองแต่ดันเบียดเบียนคนอื่นอันนี้ก็ยังไม่ได้ต้องไม่เบียดเบียนตนเองไม่เบียดเบียนคนอื่น
อาจารย์อยู่นี่คุยกับ
และไม่เบียดเบียนตนเองและ
ไอ้นี่อยู่
สามหลักเกณฑ์ต้อง
เมื่อคืนอาจารย์พักห้องนี้นะ พักห้องนี้ เมื่อคืนอาจารย์พักห้องนี้ ห้องอาจารย์900ห้องพิเศษ
ถามว่ากลัวรบกวนเลยนะจะเกี่ยวกับ
เนี่ย อาจารย์พักห้องนี้เมื่อคืน หรูหรามาก แต่ว่าไม่ได้นอนเตียงนะ คนที่มาคุยกับอาจารย์นี่โคตรโชคดีอะถือว่า VIP ปกติจะไม่มีโอกาสแบบนี้เลยบอกให้ เขาเรียกว่า ทำอันนี้มานะทำมาดี คือเรียกว่าอะไรทำอะไรมาดีนะ นี่ห้องอาจารย์นะให้ดูอีกรอบหนึ่งไม่ให้ดูแล้วนะ
อาจจะทำให้เขาไม่ดีอาจจะไม่ถึงขนาดไม่ดีแต่เขาอาจจะห่วงหรืออยู่ในตรงที่มันควรจะเป็นดีกว่านั้นถ้าเกิด
เนี่ย โชคดีมากถือว่าโชคดีมากคนจะเข้าหาอาจารย์นะ
ในความคิดเฮียนะสุดท้ายอ่ะเขาก็ไปพูด
ใช่
มันมี
นี่รถนี่รถนี่รถ
อาฆาตแต่ว่าพอไปสังคม
พี่อยู่ห้องนี้พี่อยู่ห้องนี้
มันเหมือน ปมในใจอยู่ที่ว่าแก้ได้กี่ปม
ถามว่าคือตลอดชีวิตเนี่ย
ใช่ใช่
ใช้กับอะไรที่กุศลได้ก็เลยรอด แล้วไอ้ผลดีผลเลวไอ้ผล
โอกาสแบบนี้คือมีน้อยมากคนที่ได้คุยกับอาจารย์
ก็ตามไปเกิด อย่างสมมติ
ถือว่าอินทรีย์ทำมาดี
เราทำดีมาตลอดชีวิตแต่สุดท้ายก่อนตายคิดเรื่องดีไม่ได้
ปกติ หาคิวคุยยังยากเลย
ก็เลยไปเกิดในภพ เช่นไปเกิดเป็น
นี่ได้ยืนคุยนี่ไม่ธรรมดา
ไปเกิดเป็นกบ
อินทรีย์เขาดี
เดรัจฉานตัวนั้นตลอดชีวิตอ่ะคือก่อนหน้านี้ทำดีมาตลอดชีวิตเลยเวลาตายแล้วไปเกิดเป็นหมาก็จริงแต่มันโภคทรัพย์มันมีเนี่ยมันคือทำดีมาตลอด
คือจังหวะเป็นเหตุให้เขามานอนที่นี่พอดี
ในหมู่บ้านจะเป็นหมาเป็นหมา คนข้างหน้ามาแต่มารับทรัพย์ว่าจริงแต่มาเป็น
ตอนนี้อยู่ท่ามะกาครับ เนี่ยได้ถามธรรมะแบบว่า ใกล้ใกล้ชิดมากกระชั้นชิด เขาเป็นคนมานอนห้องพักห้องนี้
ก็เลยไป
เขามาเที่ยวแล้วมาพัก
เช่นเดียว ทำเร็ว
ไม่รู้ครับอยู่ท่ามะกา เสร็จอย่างหนึ่งแล้วพี่ เหลือเสร็จอย่างหนึ่งแล้วเหลืออีก4 อย่าง ไก่หมด เขาไปซื้อไก่อยู่
แล้วก็บอกว่ามากี่
เดี๋ยวผมบอกว่าให้รีบทำแล้ว ระวังรถพี่ระวังรถ ว่าจะตัด skinhead นั่นน่ะ ขี้เกียจมาไว้ผมไอ้นี่ละ ตัดที200-300
กาแฟอาจารย์ต้องส่งตอนไหน
ชงเลยชงเลยก็ได้เอ้ย
ลงเลย
เดี๋ยวก่อนก็ได้
ก่อนเหรอ
เดี๋ยวก่อนก็ได้ เพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ อาจารย์จะกินหลังกินข้าวตอนไปบรรยายอ่ะแต่จริงๆชงเลยก็ได้นะ กาแฟอยู่ในกระเป๋าพี่
แต่เหตุมัน ดังนั้น ผลของการกำจัดความขัดแย้งที่ไม่ได้เป็น การเกิด
เจอปะเจอกาแฟป่ะ ใครส่งปลาวาฬมาเดี๋ยวตัดเลย
อาจจะไม่เกิดเป็นอาจจะไม่เกิด อันนั้น
ใจเปล่าใครส่งปลาวาฬมาเดี๋ยวไปตัด skinhead ได้เลยอ่ะ ใจเปล่า ปลาทูไม่ต้องส่งมานะปลาทูอ่ะไม่เอาเอาปลาวาฬ โลตัสอุตสาหกรรม โลตัสนิคมอุตสาหกรรมบางกะดีบางกะดี บางกะดีหรือปลาเนี่ยปลาวาฬนะปลาวาฬนะใคร ใครส่งปลาวาฬมาเดี๋ยวตัด skinhead ได้เลยปลาซิวปลาสร้อยไม่เอานะไม่เอา อืม มาแล้วสองอย่าง
เอาอย่างตามอาจารย์มา มากินไหม
คะน้าหมูกรอบ
นี่ผัดผักรวมมิตร
ผัดผักรวมมิตร คะน้าหมูกรอบ
โอเค เดี๋ยวบอกอาจารย์มากิน ครับ
รออีก
อย่ารออีก อย่าไปวางไว้ที่โต๊ะ
ครับผม
ครับไปเชิญไป
เหลือสองอย่างใช่ป่ะคะ
ฮะพี่ อ๋อได้
ไม่ของเรามีแต่อย่าง
สาม
สามเลยเหรอ
มีกะเพราไก่แล้วก็ต้มจืดเต้าหู้หมูสับแล้วก็อะไรอีกอย่างนะ
เดี๋ยวไปเรียกอาจารย์
แล้วก็ไข่เจียวหมูสับ
อ๋อ
ไข่เจียวหมูสับกะเพราไก่แล้วก็
เขาเสร็จยังไม่รู้
เดี๋ยวไปเรียก อ่ะนี่ก่อน อันนี้พี่เตรียมมาบางส่วน
โอเคครับ
แล้วมีหมูปิ้งด้วย
นี่อาหารอาจารย์ เต็มตัว เดี๋ยวแกะส้มก่อน เดี๋ยวนั่งแกะส้มก่อนนะให้อาจารย์แป๊บหนึ่งนะรอแป๊บหนึ่ง แกะส้ม มันร้อนแล้วนะ
นี่ แบบพี่
โอเคครับพี่ทานแล้ว
เอาเหรอ
เรียบร้อยแล้วตั้งแต่เช้าแล้ว ไปรอกับข้าวทำไม
ไม่เห็นหน้าพี่เลย เออเห็น แจ๋ว
คนดูผู้หนุ่มแกะส้มนะครับ
ความละเมียดนะฮะ นี่
กินก่อนได้ไหมเนี่ยกินก่อนอาจารย์ได้ไหมเนี่ยหิวด้วย
อืม
กินก่อนอาจารย์ได้ไหมหิวด้วย
มีคนถามว่าล้างมือยังไม่สารแน่สิ
ล้างแล้วเมื่อกี้ไปถูไว้นี่มาไงไปถูโอ่งไงคนอยากเห็นโอ่งก็เลยถูโชว์เลย
<laughs> เออ
อ๋อก็เลยพอถูเสร็จก็มาแกะส้มเลย
อืม ใครกินส้มลูกนี้สบายไป
เพราะว่า <laughs> พูดแต่ไม่อยากกินเลย จ้ะ
แมวแมวแมว
นี่เริ่มผ่านสงครามแล้ว
เริ่มแล้วเริ่มสงครามที่หนึ่ง
เริ่มแล้ว อืม กินเถอะค่ะ
ตอนอาจารย์บวชคุณหมีตามไปดูแลที่วัดไหม
ไปสิจ๊ะ
ไปสิจ๊ะ
รออะไรล่ะ
ฟ้องอาจารย์ อย่าฟ้องนะครับอย่าฟ้องครับ
ฟ้องไปก็เท่านั้นแหละ
เอ้ยพรุ่งนี้เอ้ยวันนี้นะวันนี้บ่าย
ฟ้องเพื่อฟ้องเรื่องอะไรก่อน
2นะอย่าลืมวัดไผ่ตันกันเด้อ
อืม
ไปให้วัดแตกเลยแต่ไม่ที่จอดรถหายาก
กาแฟอาจารย์ยี่ห้ออะไร
วัดไผ่ตันใช่ไหม
ไปลง
โดน
สะพานควายอ่ะ BTS สะพานควายนั่งมอเตอร์ไซค์เข้าไป20 บาทเอง
นี่นะครับกาแฟอาจารย์นี่นะฮะ
Coffee Time
เออ
พอแล้วเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ไอ้โดนไอ้นี่เดี๋ยวมันจับ
เออเมื่อกี้พี่ถ่ายรูป CK แม่งอันนี้เลย
เดี๋ยวมันจะจับว่าเราแบบโปรโมทสินค้า
ซีเคน้ำหอมเหรอ
เออ
อ้าวโดนเลยเหรอ
โดนเลย ปิดกั้นทันที
อืม
ผมไม่ได้บวชกับอาจารย์ครับ
อืม
ต้อง
แกะส้มไม่รักมือ
ใช่เพราะว่า
ต้องอยู่
เวลาบวชอ่ะ
ต้องอยู่ไอ้นี่ก่อนอ่ะต้องอยู่ให้อาจารย์เข้าที่เข้ารอเอ้ยเขาเรียกอะไรเขาเรียกว่านะเข้าที่เข้าทางก่อนสักระยะหนึ่งอ่ะถ้าจะบวชนะ ถ้าพี่จะบวชนะ
อืม
คือไม่บวชตามแบบว่าติดติดหรอกเพราะว่า
อืม
มันเหมือนไม่มีแบบว่ารอให้อาจารย์เข้าที่เข้าทางก่อน
นี่ไง ขึ้นเลย ไลฟ์ถูกจำกัดเป็นเวลา10 นาที
ออกเข้าใหม่บอกเขาออกเข้าใหม่
อ๋อเพราะว่าเมื่อกี้ใช่ไหมเฮ้ยมันเร็วขนาดนี้เหรอพี่ผมขอโทษนะ
อืม ใช่ บอกออกเข้าใหม่ไม่เป็นไรขึ้นไลฟ์ใหม่เลย
เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับเดี๋ยวกดให้ใหม่